คนไทยเนี่ย ตื่นได้แล้วนะ ควรจะตื่นแหละไม่ใช่ไปหลงกลไอ้พวกแก๊งยากุซ่า เพราะตอนนี้มันเข้ามาประเทศเราเนี่ยจำนวนมากเลย มาทั้งทาง ประเทศเพื่อนบ้านทางเขมรมั่งทาง มาเลเซียนะ มันมีหมดเลยในทั้งฮ่องกงทั้งไต้หวันนะพม่ามาทั้งนั้นเลยไอ้พวกแก๊งยากุซ่าเนี่ยนะ แล้วมันมาฝังตัวอยู่ในประเทศไทยนานแล้วโดยเฉพาะไอ้ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันมาทางทะเลเลย นะแล้วมาขึ้นที่ทางภาคใต้เลยก็มาสวมชื่อคนไทย สวมเป็นลูกหลานคนไทยเพราะว่าลูกหลานคนไทยเนี่ย ตายไปแล้ว มาขอเป็นลูกด้วยทำนู่นทำนี่นู่นนะ แล้วก็กลายมาเป็นคนไทย แต่มันมีแผนการมานานแล้ว นะ ด้วยวิธีการอย่างนี้พวกนี้มันฝังตัวจนกระทั่งเป็นรากเหง้าของ ไอ้พวกแก๊งมันวางแผนมานานแล้วนะ และการที่ใช้ วิธีการผ่าตัด แปลงโฉม ตรงนี้สำคัญมากเลยโดยเฉพาะกลุ่มที่มีอำนาจ ทางราชการ นะไม่ว่าจะเป็นใครเนี่ยนะ มันก็จะ เอาคนของมันมาผ่าตัด แล้วเลียนแบบ แล้วก็เอาคนไทยนะไปฆ่าทิ้ง ส่วนตัวลงไป แล้วก็สั่งย้าย ตอนนี้มันอยู่ในระบบงานราชการเนี่ยจำนวนมากเลยนะ เป็นทั้งนักการเมืองเป็นทั้งข้าราชการประจำ เป็นทั้ง พวกนักวิชาการวิชาเกินนะอยู่ในมหาลัยเยอะแยะไปหมด ผมเนี่ย อยู่ในโครงงานที่มันพยายามจะฆ่าผมหลายครั้งหลายหน แล้วก็รอดมาผมก็ทำเซ่อเซ่อโง่โง่มาก หลายครั้งหลายหนแม้กระทั่งมันอยู่ประชิดติดตัว ผมก็มี อยู่ในญาติวง ที่มันสร้างครอบครัวขึ้นมาแบบ มั่วๆและให้อยู่ บังคับทุกสิ่งทุกอย่างทำให้ผมต้องเป็นแก๊งยากุซ่าตามมัน เพราะมันต้องการให้ผมเนี่ย ยอมแพ้ และ ร่วมงานในสิ่งที่ผมไม่ต้องการคือการค้ามนุษย์ มันพยายามเอาชื่อเสียงผมเนี่ยชื่อผมเนี่ยถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะมันเอาไปใช้ ไปขาย หอย หรือพูดง่ายๆก็คือไอ้พวกหี ไอ้พวกนี้นะมันก็ เอาสิ่งต่างๆ มาโยนใส่ชื่อของผมอะนะ ทุกวันนี้ดูสิ มันพยายามจะปลุกว่าผมเนี่ยเป็นพวกแก๊งค้ามนุษย์ ผมไม่ใช่ เพราะฉะนั้นพวกมันนะทั้งนั้นแหละนะ ชีวิตผมเนี่ยเกิดมา นานพอสมควรแล้ว ตอนนี้ก็ 80 กว่าแล้ว ผมไม่กลัวมันตาย เพราะผมน่ะไม่อยากจะฆ่าไอ้พวกยากุซ่า มันเป็นพวกที่หน้าไม่อายนะ แพ้แล้วก็ยังไม่ฆ่าตัวตายนะ แล้วยิ้มหัวเราะ ฮ่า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  ถ้ามึงไม่ฆ่ากู กูก็จะต้องฆ่ามึง นี่คือสิ่งที่เป็นอย่างนี้ แล้วมันก็ไม่กล้าฆ่าด้วยตัวของมันเอง มันพยายามใช้คนอื่นเนี่ย หลอกคนอื่นนะให้มาฆ่า แล้วมันก็ลอยนวล ไอ้พวกนี้มันเลวบัดซบเลยนะ ศีลธรรมอะไรก็ไม่มี เนี่ย พวกยากุซ่านะ